ต่อเลยต้องอ้ี่เดียน้องมันหัวเขาแตกน่ะวิงหรอใครอ่ะทำแรกอะจบ๊ี่จอบ วู้ยเลือดไหลเลยคุณพี่จอบทำเลยอ่ะโอ้ยตายลนี่กสานน้กแล้วเหอนี่เล่นเล่นกระสานน้ำนเล่นเล่นแป๊บเดียมาบ้าาถ่ายรูถ่ะกรูหนีไหน 欢迎，欢迎，宝宝。